สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งรปภ.ชายค่ะ รายได้เริ่มต้นที่ 499 บาท ถึง 600 บาทต่อวันกันเลยทีเดียว เพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่ ไปดูรายละเอียดกันค่ะ บริษัทรักษาความปลอดภัย ซีเคียวรีคอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะ เปิดรับสมัครรปภ.ชายนะคะ อายุ 18-55 ปีค่ะ มีใจรักในงานบริการ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ โดยจ่ายรายได้ที่เริ่มต้น 499 บาท ถึงวันละ 600 บาทเลยค่ะ โดยสวัสดิการที่ผู้ผ่านการคัดเลือกจะได้รับนะคะ มีประกันสังคมค่ะ วันนักขัตฤกษ์จ่าย 2 แรง เงินเบิกรายวัน 200 บาทค่ะ เบิกได้ตั้งแต่วันแรกที่เข้าหน่วยงานเลยนะคะ เงินเบิกรายสัปดาห์ 1,000 บาทค่ะ เงินเบิกฉุกเฉิน มีที่พักใกล้หน่วยงานนะคะ แล้วก็มีประกันชีวิตกลุ่มค่ะ โดยจะจ่ายค่าแรงเดือนละ 1 ครั้งค่ะ และทางบริษัทนะคะ มีการอบรมหลักสูตรการรักษาความปลอดภัยให้ฟรีด้วยค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจสมัครนะคะ ให้เตรียมเอกสารสำเนาบัตรประชาชน 2 ชุดค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน 2 ชุด สำเนาวุฒิการศึกษา 2 ชุดนะคะ สำเนาใบฝึกอบรม 2 ชุดถ้ามีค่ะ สำเนาใบอนุญาตรปภ.หรือพท.7 ถ้ามีนะคะ สำเนาหน้าแรกบัญชีธนาคารกสิกรหรือธนาคารอื่นๆค่ะ โดยติดต่อที่คุณสุวิสาเบอร์โทร 0659981585 นะคะ สำหรับหน่วยงานที่เปิดรับในช่วงนี้ค่ะ มีหน่วยงานอนุสาวรีย์รับรปภ.ชาย 10 นายค่ะ หน่วยงานลาดพร้าวรับรปภ.ชาย 5 นาย หน่วยงานบางนานะคะ ศูนย์ฮอนด้าค่ะ รับรปภ.ชาย 5 นาย หน่วยงานสะพานใหม่ค่ะ รับรปภ.ชาย 3 นาย และหน่วยงานสุขุมวิทนะคะ รับรปภ.ชายจำนวน 5 นายค่ะ เพื่อนๆที่สนใจงานนี้เตรียมเอกสารให้พร้อมแล้วก็โทรเข้าไปติดต่อได้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ